สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมโค้งสุดท้ายเนาะครับผม ปู่บ้านเชิมเนาะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ จั่งเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันเนาะครับ บ่าวเฒ่าพามาชมครับ ภูมิเจ้าที่เนาะครับเนาะ ปู่ว่าภูมิมาบอกเนาะครับ ตัวเดียว ปู่ว่าเน้นให้ตัวเดียวเนาะครับ จั่งเข้าไปรับชมรับฟัง เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน บ่าวเฒ่ามาถ่ายให้ชม ให้ FC แฟนคลับทั้งช่องได้ชมก่อนครับ ปู่ว่าภูมิอยู่นี่เนาะครับเนาะครับ เพิ่นมาบอกนี่ครับ สาธุเด้อครับ ขอให้ FC แฟนคลับทั้งช่องเพิ่นได้โชคเนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่ามาถ่าย FC ได้ชมครับ ปู่ว่าตรงนี้เนาะครับพี่น้อง เอาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็เดินทางมากับทีมงานคือเก่าครับ กับเจ๊แดงเดือนสกาวเนาะครับเนาะ พ่อเพชรพารวย พ่อใจดี ดอลล่าร์ แม่หมูเนาะครับ หลังจากมาจากโพนพิสัยเนาะครับเนาะ ครับ ไปตามไก่น้อยให้โชคเนาะครับ กับพามารับชมโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ปู่บ้านเชิมนะครับเนาะ ครับ กับปู่บ้านเชิมเนาะครับ มารับชมนำกันนะครับเนาะ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ชุดใดครับผม
มั่นใจ มั่นใจ
โค้งสุดท้ายเนาะ มาตามให้ FC นะคะ
กราบนมัสการครับปู่
มันก็เข้ามาหลายแล้วนะ ก็เขียนให้แม่ใหญ่ดูอยู่ได้ เขียนห้วยว่ามันเขียนแล้วขี้คร้านเขียน
ค่ะ
พุ้นล่ะ เขียนแล้วก็เขียนอีกนะ
เอาไปแม่อยู่สองเทื่อมั้ง สอง
ค่ะ
เทื่อละ ปู่บ้านเจิม
เขาว่าแม่
เขา ลืมแล้วโดนแล้ว
อ๋
อ ลืมแล้วโดนแล้ว
ผู้ข่าวเอาเข้าให้ว่ามันถืกเบิดทุกงวดนะ ถืกมาตั้งแต่งวด 53 บ่ มันออกข้างล่าง 53 แล้วให้มาให้เพิ่น ให้เพิ่นมา
บ่สำบายกับใครได้โทรหา
ที่เอาให้อีหยังก็ล่ะ อีหยังอัน
ตะกี้บ่ขี้คร้าน เมื่อย
ค่ะ
ลงช่องไหนบ่ปู่ ว่าซั่นว่า บัดนี้คือเก่า ค่ะ เลขบ่เปลี่ยน คันเลขเปลี่ยนนี่เพิ่นสิมาบอก
เอาได้มาเอา นั่งอยู่นี่เลย มาเอา
มาเอาแล้ว พากันมาแล้ว เดือนสกาวมาได้แล้ว บ่าวเฒ่าดอลล่าร์ เพชรพารวย
มาเอาอยู่
แม่หมู ค่ะ แต่ว่ายังแต่พ่อใจดี ยังบ่ทันได้มา
พ่อใจดีมาเอาเฮา
ค่ะ
ค่ะ กับสายฟ้า
คิดว่ามาแท้เลย
บัดนี้ก็เลยมาโค้งสุดท้าย
ตัวใดล่ะปู่มาแท้
ฮะ ผู้ข้าด้วยมั่นใจอยู่นี่ มั่นใจคักว่าเจ้
ค่ะ ตัวเดียว
ตัวเดียวคักๆ เลย
ปู่ให้ตัวเดียว
หางเดียว
หางเดียว 94 49 ตัวเดียว
ค่ะ
94
บนหรือล่าง
49 ตัวเดียว แต่ว่ามันสิมาบนจักมาล่าง ผู้ข้าก็บ่รู้
โอ้ ครับผม
เป็นคำนวณหรือเป็นฝันหรือเป็น
เป็นฝัน ฝันแน่
เป็นนิมิต
คำนวณแน่ นี่เพิ่นมานั่งอยู่นี่นะ เพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะ จังซี่
เพิ่นว่า
เราเป็นผู้เฒ่าเราก็เก่าอยู่แล้วบ่ล่ะ
ค่ะ โอ้
เป็นเก่าแล้วนี่เพิ่นก็มาให้เลข 4 จังซี่
โอ้ ครับผม
เลข
ผู้ข้าก็บ่ได้สวดหยังดอก เว้าซื่อดอก บ่ได้สวดหยัง สวดแค่สัพเพสัตตานี่ล่ะ
ครับผม
แค่สวด
กลางคืนนั่น จะนอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่แหล้ว ผู้ข้าก็นอนอยู่นี่แหละ
นอนนี่แหละ มันธรรมดา แต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดอันกุฏิให้อยู่ เอฟซีนั่นน่ะ
ก็บอกกันพ่อใหญ่ ค่ะ หยังก็พ่อใหญ่เซียนอุดรบ่ อันนี้เพิ่นถือนำสามงวดบ่ เพิ่นก็ซื้ออิฐซื้อหยังมาให้
โอ้
สินะ ซื้ออิฐซื้อนั้นมาให้ บัดนี้งวดที่สี่นี่ เห็นเล่า
โอ้ย
ค่ะ
โอ้ย หนูกล่องแล้วนะ
ปู่นี่ให้เลขวิ่งตัวเดียวบ่คุณปู่
เก้าตัวเดียวเลย
เก้าตัวเดียว แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้มารอบแรกน่ะ
ผู้ข้าเห็นติ๊ก
ห้าบ่
ห้า
ห้าคู่
มันออกบางอย่างเนาะ ผู้ข้าก็เลยโทรไปหานี่ยังลูกสาวแม่ไง ลูกชายแม่ไงอะนะ
ค่ะ
แม่น บัดนี้ผู้ข้าเลยว่า เจ้าซื้อเลขตัวนี้เลยนะ สนอกว่า วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยจังซี่นะ วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลย
บุญค่ายืม
มันมาศูนย์เลยจังซี่นะ เลขมาศูนย์ บัดนี้ผู้ข้าก็เลยเอาเลขไอ้เล่า
เก้ามา บาดนี้ปู่เลยจับให้ห้าคู่แม่นบ่ปู่
แม่น
จับให้ห้าคู่
แม่น
มามื้อนี้โค้งสุดท้ายฝากตอนเอฟซี เก้ามาแน่นอน แต่ว่ามักอยู่ที่ 94 ปู่มั่นใจมาก
ครับ
นะฮะ สำหรับเลขปู่บ้านเซิม มีที่แรกนั่น พ่อเพชรได้เอาตัวอย่างมาบอกว่างวดที่แล้วมีเก้าหยังปู่ บอกเพิ่นอีกแน่ ให้ในห้าตัวนั่นไหม
มันมี 98
98
69
69
49
49
29
29
90
90
ห้าคู่
มีห้าคู่
รอบแรกปู่เน้นให้ 29 เนาะ
เออ 29
มารอบนี้
มาเปลี่ยนใหม่
มาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าภูมิเพิ่นมาใหม่ เพิ่นยกขึ้นมาสี่ ก็เลยเป็น 49 แต่ว่าติดอยู่ในหั้นอยู่เนาะ
งวดนั้นก็บอกผู้ข้าคือกัน
ค่ะ
ผู้ข้าให้ 80 82 8 นั่นนี่แหละ 84 86 นี่แหละ บัดนี้มันมี เพิ่นมาบอกว่ามันมีผู้หญิงสองคนเด้อ ไปเปลี่ยนเลขแล้วว่าซั่นว่า มันเอาเลข 8 เจ้าหนีแล้ว มันเอาเลข 9 เจ้ามาใส่บัดนี้บัดนี้ผู้ข้าก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย
ค่ะ
ไปบอกกัน โทรไปบอกกัน ตะกี้พ่อใหญ่นั่นเราก็โทรมาหาผู้ข้าเนาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่อันอุดร เซียนอุดรนี่นะ
ค่ะ
ว่าเลขเปลี่ยนแปลงบ่ปู่ว่าซั่นว่า แม่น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  พวกกันเขาเอา 8 หนีแล้วเด้อว่าซั่นว่า อันเขาเอา 9 มาใส่ บัดนี้เราก็เลยเอาเก้าใส่ก็เราสิถือ
ก็เลยเป็นที่มา
เออแม่น
ค่ะ
มาบอกคักๆเลย
ค่ะ
คนมาบอกอยู่นี่เขามันเอาเลขนี้แล้วเขาเลข 8 นี้แล้วเขาเปลี่ยนตัวเดียวว่าซั่นว่าหลัก 8 หลัก 8 เขาไปแล้วว่าซั่นว่าเขาสิเอาหลักเขามาใส่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ไว้ตามเป็นสัตว์นะจ๊ะ
โอ้สะดอกผู้ขาก็เพิ่มสิได้นั่นแต่ว่าภูมิโคราชนี่แข็ง
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นภูมิโคราชแข็ง แข็งกว่าภูมินี่อยู่
ปู่นั่งเอาเลขเป็นอยู่บ่
ผู้ขาบ่ได้นั่งอย่างเดียวได้มีแต่นั่งธรรมดานั่งสมาธิแผ่กุศลไปหาสัมภเวสีนี่แหละแผ่อันแผ่นี่แผ่อันเดี๋ยวคาดมันสิมาเพิ่นมาบอกโลดดอกเพิ่นสิมาเข้าฝันโลดว่าซื้อนั่นซื้อตัวนี้เด้อซื้อตัวนั้นตัวนี้เด้อนะ
ค่ะ
ตะกี้ผู้ขาก็มาอยู่นี่เทื่อนึงแล้วเด้วันนี้มาถือเลขจักงวดสี่งวดว่ะ
มันก็มี
ก็เลยมาซื้อรถ
กับเปลี่ยนแนว
เปียบไปเด้เปียบผู้ขาก็ขับบ่เป็นมันบัดนี้เอาให้หลวงพ่อนึงมาขับพาไปเด้ถามมันเจ้าวาดเพิ่นเด้หลวงพ่อเจ้าวาด <laughs> เออก็ไปตับเสาไฟฟ้าเด้ก็เลย
ขับรถบ่เป็นก็ซื้อรถ
เพิ่น
ปู่ไปนั่งเอาเลขมันพูดเป็นได้อยู่บ่ปู่
บ่กล้า
เอาค่ะท่านผู้ชมตัวเลขปู่ก็ย้ำเน้นให้แล้วเนาะ
กล้าแม่น
9 มาแน่นอน
เอาสี่
98 69 94
92
92 29
29
แล้วก็ 90
ครับผม
รอบแรกก็ไปที่ 29 มารอบนี้ปู่ก็มั่นใจว่าภูมิเหมือนมาบอกอีกแล้ว
คันเฮ็ดผิดใจพวกสัมภเวสีทั้งหลายมันสิมาเฮ็ดเฮาเด้บัดนี้มันสิมาเฮ็ดเฮาภายหลังบัดนี้มันสิมาเล่นงานเฮาภายหลังเลยพวกนี้
ค่ะ
มันบ่ได้
คือภูมิมาบอก
แม่น
มือล่าสุดนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้
มันออกตัวเดียว
ตัวเดียวเลยติปู่
แต่ว่าคันเปลี่ยนแปลงนี่ผู้ข้าก็สิบอกเบิดเลยเขียนใหม่ๆทุกช่องทุกช่องเลย
ค่ะปู่
บ่ได้มาอีกที่ปู่มันไกล
ลาตัวเก่านั่นล่ะบ่เปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลง
เอาครับท่านผู้ชมเอาดอลลาร์เขียนให้ครับ
บ่เปลี่ยนแปลง
ปู่ฟันให้แล้วโค้งสุดท้ายเม็ดเดียว
ผู้ข้าก็คิดว่าเป็นปานใดเด้ตัวหนังสือนี่
ปู่บ้านเชิม
โค้งสุดท้าย
เพราะว่าไปเรียนลาวอะได้
ต้องมีโค้งสุดท้ายที่ปู่
เรียนอยู่ลาวตัวนี้แหละแท้เลยแหละ
วิ่ง 9 เลยดอลลาร์
98 บ่ครับปู่
98
เออ อืด
69
นั่งรถนั่งไม่ถึง
49 29
94 ตัวใหญ่บ่
90
29
49
90 วิ่ง 9 ดอลลาร์
วิ่ง 9
ครับ ปู่ให้วิ่งตัวเดียวเด้อครับท่านผู้ชม
หลวงพ่อนั่นเราก็นั่นอยู่เด้หลวงพ่อนั่นยัง
ปู่จ้อยครับ
เออ ปู่จ้อย
ครับ
ปู่จ้อยท่าหลวง
แม่ใหญ่เคยบอกอยู่
เอา
แต่น้องเพิ่นอยู่นะ
ขีด 29 เนี่ย ขีด 29 เนี่ย ขีดไปสิ
เพราะว่ากันตัวรองเนาะ
เพราะว่าบอลรอบแรก
รอบแรกเพิ่นเน้น 29
29
แม่นบ่
มาล่าสุด
อยู่วังสามหมอ
อ๋อ เป็นชุดบนล่าง
ผู้ข้าเบิ่งคลิปอยู่
เบิ่งนำอยู่ดิ อยู่ใกล้กันนี่แหละ
อย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปเด้อ
เอาลอตเตอรี่ผู้ใดล่ะนี่ เอา 29
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ปี 63
โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ปู่บ้านเชิมนะครับเนาะ นี่ครับ 1 มีนาคมครับ ปู่ฟันเม็ดเดียวครับ 49 นะครับเนาะ กลับมาที่แรกปู่เน้นไปที่ 29 วิ่ง 9 ครับ ปู่ว่าวิ่ง 9 ตัวเดียวเป็นชุดบนล่างเลยครับ ปู่ติดบนล่างมั้งครับผม
จ้า
ติดบนล่างนะครับเนาะ ครับ มีห้าคู่ครับ 98 69 49 29 90 ครับ โค้งสุดท้ายปู่เน้นที่ 49 เม็ดเดียว มาที่แรกปู่เน้นไปที่ 29 ครับผม วิ่ง 9 นะครับท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ